สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะนี่เขาจะไปไหนกันเนาะนี่
กลัวล้อมันหาย
ลุงเดินนำหน้าลุงจะไปไหนกัน ตามค่ะตามค่ะ
เป็นลมเป็นบ่อนะ โอ้ซอยเศรษฐีคอยลงหลุมแน่
ตามไปนะคะ
ไปดูกันไปดูปืนด้วยนะ
ลุงจะทำอะไรลุงจะไปไหน
เราไปทางนี้ดีกว่า
ไปทางด้านนี้ดีกว่า
สร้างอะไรอีกครับเนี่ย ถามจริงเอาถึงนู้นจริงป่ะเนี่ย ทำสองหลังสามหลังเนี่ยทำเพื่อใครเนี่ย
พี่ออกมาโลกมากการทำสองหลัง
อันนี้ทำให้ใคร
ที่ผมท่านวางไปแล้วนะครับ
สุดแล้วเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ร่องนี้ของพี่อ๋อหมดเลยเหรอ
เมียก็มีคนเดียว
บ้านนี้ของพี่อ๋อเอง
เกิดได้อีกแล้ว
จองล็อก
กูได้ถามยี่นี่
รถเขาเข้า
สาบาน
พูดแค่นี้นะ ทุบค้อนทุบอะไร
ทำมีอารมณ์อย่านะอย่านะ
อันนั้นเหล็ก อันนั้นมันเชื่อมไม่ใช่เลยข้อทำไม
บอกไอ้พงครับไอ้พงมันไม่ได้นี่ผมผิดตัวนี้มันเป็นเจ้าตัวนี้ครับไม่ใช่ครับ ผิดครับไหนพงไปไหน
ไหนช่างพง อ้าว
ความผิดนี้
โดนพาดพิงอยู่เนาะ
ความผิดนี้อยู่ที่โน่นนะ
อย่านะอย่าผมมีหลักฐานนะ
ผิดตรงนี้เป็นเชื่อมนี่ครับผิดครับ
มันไม่เกี่ยวพี่เอาตรงนั้นก็ได้
ผมมีหลักฐานนะอย่าใส่ไฟผมนะอย่าใส่ไฟผมนะไม่เอานะครับ
ไหน
โอ้มีตู้ทรงตู้เสียมอีกหมดเลยบ่
นู่น
เสียมไป ทั้งทีก็ต้อง
อ๋อพี่อ๋อกำลังทำสร้างบ้าน
เขาเก่งได้ทุกวันนี้น่ะ
อ๋อนี่เป็นบ้านพี่ฮันนี่นี่นะ
ก็ฝากกล้องไว้กับพ่อมาต่อยจะเป็นท่าหรือเปล่านะคะ
จากกระโจมกับ เป็นอะไรของยายนี่ครับเนี่ย
ก็คงจะเป็น
เวสกิโม
ก็คงจะเป็นบ้านแหละเนาะ
พอแล้วนี่นอนนี่ละสีเนาะ
เอาห้อง
อ๋อจะมาทำ
ตอนนั้นผมไป สังกะสีที่เรามุงมันน่าจะกว้างมัน5 เมตรนะ5 เมตรน่าจะ
ไม่เราทำห้องนอนเราทำห้องนอนแค่3แล้วยื่นออกไปเป็นเพื่อเป็นห้องครัวแค่2
มีซิงค์อยู่แค่7-8 แผ่นนั่นแหละแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวความยาวอ่ะให้มันได้เป็นห้อง
4 เมตรน่าจะได้
ได้ถ้า8 แผ่น
4 คูณ 4นะครับ
จะวัด
4 คูณ 4
เพื่อที่จะทำห้องให้คุณ พี่ฮันนี่นะคะ
ชอบสี แม่ฮันนี่ชอบสีไหม
แล้วแต่จัดไป
ยังไงก็นอนคนเดียวอยู่แล้วเนาะ
ก็แล้วแต่
บ้าน4x4
4x4ชอบไหมชอบไหมชอบชอบชอบ ยืนยันกับแม่ฮันนี่แล้วนะลุงพล
เดี๋ยวไปหาหน่อยไปหาหน่อยแม่มาต่อยมีไหม
ไม่มี แม่ฮันนี่บอก4x4ชอบชอบชอบ
ของพี่ฮันนี่มีไหม
แมทมีแมทนะ
4x4ของชอบ
บ้านใครเนาะมี
ชอบแม่ฮันนี่บอกชอบ
บ้านพี่อ๋อมีไหม
มี
อ๋อคุณรัชนีไปเอามาให้อยู่
4x4ชอบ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 
บอกเรามาดู
ว่ามิตรมุ่ง
น่าจะประมาณ4x5เนาะ
ทำไมเอาเมื่อกี้
อ๋อ4x4แล้วทำไม4x5
ได้ก็คงประมาณนั้นความกว้างเพราะ มันมีหลายแผ่นถ้าไม่พอก็เอากองนั้นก็ได้นะ
เนาะกองนั้น
กองนั้นของใครเนาะ พี่อ๋อยอมหรือเปล่า
ถ้าเมื่อไหร่เขาใช้แล้ว
พี่อ๋อไม่ยอม
เขาครับ
พี่อ๋อให้แกหน่อยเถอะ
เอาเดี๋ยวก็เถอะนะจะพูดอะไรออกสื่อขนาดนี้เนาะ
เหลือก่อนบ่เหลือก่อนบ่พี่อ๋อมันเหลือก่อนเนาะ
4ก็พอนะ
ได้สี่คนได้เฮ้ยจะได้นอนสี่คนได้
รวมไปถึงบ้านของพี่อ๋อนะครับ
อะไรวะถึงตัวเลข
วันนี้ชอบ4x4
ไป
สวัสดีคุณสมายสวัสดี
ก็พี่4x4เลย
ใครจะไปซื้อมายูคากับผมนะ
ไปเอาขวดตีเจ้าได้บาทนึง
เดี๋ยว
ขวดตีเจ้าได้บาทนึง
เอาถ้าจะตีก็ตีอย่างนี้เอาตีอย่างนี้กล้องค่อยหลุดเลยนะ
ต้องงอยงอยงอยเลิกไม่
ไปซื้อที่ไหนเนาะมายูคาเนี่ย
ครับนี่สุขอนามัยครับนี่5 สอครับนี่
แล้วลุงจะไปซื้อที่ไหนมายูคาน่ะ
อยู่ตงครับตง
โอ้นี่เด้สวนของอันนี้ก็มีนี่เขาบอกขายบอก
5 สอมีอะไรบ้างพี่
เขาซื้อตัดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อซื้อตัดเรียบร้อยแล้ว
สะสมหมักหมม
มันไม่สอครับ
ข้อที่หนึ่งคืออะไรครับ
ข้อที่หนึ่งเงินแสน
สอตัวที่หนึ่งคืออะไรครับ
สะสม
โอ้ยไม่ปลอดภัยครับ
สอตัวที่หนึ่งนึกว่าสอเสือ
สอตัวที่หนึ่งอะไรครับ
สะสม
ลืมหมดแล้วครับลืมหมดแล้วครับ
ไม่มีระบบ
สอตัวที่หนึ่งคือสะสางนะครับสะสางนี่สะสางสะสมนี่ครับ อันนี้ก็สะสมครับไม่ใช่สะสาง
สะสม
แล้วจะเทปูนแล้ว
แล้วสอตัวที่สองครับ
สะดวกสบาย
สะอาด
ลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้ว
ลืมแล้วเนาะออกจากโรงงานแต่โดนแล้ว
ออกมาจากโรงงานก็คืนทั้งหมดแล้ว
เนาะ
คืนเข้าไปหมดแล้ว
สอตัวที่สองคืออะไรครับ สะสาง สะดวก
สบาย
สะอาดอุ้ยสบาย
นี่สบายใช่สบาย
มันก็สอเหมือนกันเนาะที่ชอบนี่คือสบายนี่แหละ
สอที่สี่แล้วครับ
ขอรัดเลยติ ว้าวอันนี้สะใจเลยนะคะ
ใส่ห้าสอนหลายสอน
สบายสบายแล้วก็ต้องสะใจใช่ไหม
สอที่สี่นะครับสอสุขะ
ทำไม
ลักษณะนะครับ ไม่สร้างนิสัยครับตัวสุดท้ายครับ
สะสมสะดวกสบาย
ตัวสุดท้ายคือการสร้างนิสัย สุขนิสัยความมีวินัยแหละ
สะสมสะดวกสบายสะใจ
อันนี้ก็พี่อ๋อยังจะเทพื้นอยู่นะคะ
สอเนาะ
เนี่ยเทพื้นให้สวยงาม
ผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์
ฮะพี่อ๋อจะเทพื้นวันนี้บอก
ถ้า4 คูณ 4มันใช้ถ้า4 คูณ 4มันใช้7แผ่น
น่าจะกี่แผ่นมันรู้ว่าต้องบอก
6 7พอดีมั้งเอานับมันก่อน
กล้านั่งอยู่
นับมันก่อน
ก็มันหลุดบ่
ยาวของไม้แปรกับ
ครับ
4 คูณ 4ชอบไหมชอบไหม
เสาล่ะ บ้านนี้ได้เสาอะไรตรงนั้นน่ะเสาอะไร
เสาไม้ไผ่
เสาไม้
เสาไม้ไผ่มอดกินแล้ว
ต้องหาเสามาใหม่เนาะ
เออว่าจะลุงหายใจเฮือก
ซื้อเสามา4ต้น แล้วก็ไม้แปรสัก20ท่อนก็พอแล้ว แล้วสีลื้อลงกันแหละ
ถ้าได้เสาเหล็กแบบนี้ก็คงดีเนาะนี่ มั่นคงถาวร
สีอยู่
บ้านหลังแรก
นี่ไงน้ำมันอ๋อได้
สายลุง
จะไปซื้อไม้มาสร้างบ้านให้พี่ฮันนี่นะคะ วันนี้ดีใจด้วยกับพี่ฮันนี่นะคะ เพราะว่าเสาไม้ไผ่มันก็ใกล้จะผุพังแล้วนะคะ มันไม่ค่อยทนค่ะ ก็จะไปซื้อเสามาใหม่นะคะ ซื้อไม้ยูคามาทำใหม่ค่ะ นี่นะคะ โดยที่ลุงเป็นคนออกแบบให้นะคะ แล้วก็มาทำให้ด้วยค่ะ
1 ชั่วโมงกับ10 นาทีแล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนเด้อเอาผมไปหาทานข้าวไปบ้านเพื่อนเลย
นี่นะคะบรรยากาศเช้านี้เนาะลุงก็จะเดินทางไปซื้อไม้ยูคานะคะ ที่เตางอยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ